ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื่อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื่อนี้เจคำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายเค้กค่ะ ค่ะคุณยายเค้กนี่เพิ่นฝันเห็นคนเสียชีวิตเนาะค่ะ เพิ่นกะมาซิบ ใส่ข้างหูเพิ่นว่าเนาะค่ะกะซิบใส่ข้างหูว่าเปลี่ยนซิมใหม่เพิ่นว่าเนาะค่ะ เปลี่ยนซิมโทรศัพท์ใหม่เพิ่นว่าค่ะ ค่ะความฝันของคุณยายเค้กเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใด ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายเค้กพร้อมๆกันเนาะค่ะ ครับสวัสดีค่ะ คุณยายเค้กค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณยายเขกค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายเค้กเนาะค่ะ คุณยายนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้คุณยายนี่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะฝันจังใดค่ะ คุณยาย
ฝันเห็นอัน คนเฒ่าอัน ลุงผู้เพิ่นเสียแล้วนะ ผัวอันไม่ยีหมวยนะ
ค่ะ
ค่ะ
พ่อใหญ่ดาบตะกี้โตก็สิฮู้ตัว
ค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นเมียเพิ่นพร้อมไม่ยีหมวยพร้อมเฮาบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อประเทศเพิ่นตาย
อื ม เพิ่นก็เสียชีวิตแล้วเนาะ
อู้เพิ่นตายหลายปีล่ะ
อืมค่ะ
ฝันเห็นทั้งสอง
อืม ผัวเพิ่นจะตายแต่ก่อนเมียเพิ่น ตัวก็ไปห่ออยู่เฮียนรถนี่ล่ะเว้ยมันจืดมันเละ
ฝันน่ะเพิ่นว่าจังใดค่ะยาย
นั่นตั้งมาหันเนี่ย หืม
ฝันน่ะเพิ่นว่าจังใดบาดนี้
เนี่ยอัน เฮาสิเล่าก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันเห็นลาวยังวะมานะลาวน่ะก็นุ่งผ้าสลุงคือเก่าลาวนั่นล่ะ
อืม
นุ่งผ้าสลุงนุ่งเสื้อ กล้ามเนี่ยเราเป็นตำรวจเนาะเราคนหุ่นใหญ่
ค่ะ
พญาดาบนะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้าน เฮาก็ย่างนำทาง เฮาย่างมันนำทางเราย่างมันนำก้นเฮา ในความฝันน่ะ
ค่ะ
เราย่างมาแล้วว่า
ค่ะ
อัน ข่อยเปลี่ยนซิมใหม่แล้วล่ะเด้อเพิ่นว่า เมียข่อยหายเพิ่นว่า
อืม
ปรากฏว่าใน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 โทรศัพท์ เราเว้าในความฝันเราเว้าคือจังประเภทว่าเมียเราสิหึงหวงอะนะ
อ๋อค่ะ
ในความฝันในความรู้สึกนะ เราย่างมาใกล้ๆเฮาเราก็มาซิมใส่หูเฮาข่อยเปลี่ยนซิมใหม่แล้วล่ะเด้อเพิ่น
ค่ะ
อ๋อ
ว่า บ้านนี้เฮาแนมไปเพิ่นเห็นเมียเพิ่นนั่งอยู่เก้าอี้บะเห็นเมียเพิ่นนั่งอยู่แคร่บะ
ค่ะ
โอ้แนมไปเพิ่นเห็นแม่ยายหมวยบาด
อืม
เล่านั้นเห็นเห็นขาไก่มาพญาดาบ เห็นมามาเห็นเมียเพิ่นนั่งอยู่แคร่ ฟาดทิ่มบาดนี้ขาไก่เราเห็นกินกระเบิดแล้วล่ะ สิให้หมากินก็บ่ให้เฮาคิดว่านะ
ค่ะ ค่ะ ในความฝันนะ
เออในความฝันเราฟาดทิ่มนะ
ค่ะ
ฝันโอ้เฒ่าสองเฒ่ายังอยู่นำกันตัวตายไปก็ได้ว่ะ
ผัวกับเมีย
อัน
ผัว
เพิ่นเนาะ
ผัวเพิ่นก็ตายแล้ววะค่ะนี่
กับเมีย ผัวเพิ่นตายยังตายก่อนเมียเพิ่นอีกพญาดาบ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ว่านี่กันเฮาเฮาว่าเลขนี่สิมาเก้ามาศูนย์
เพิ่น เพิ่น เพิ่นบอกบ่
เพิ่นบ่บอกเลขบอกหยัง
เพิ่น เพิ่นบอกแต่ว่าเปลี่ยนซิมใหม่
อืม เพิ่นบอกแต่ว่าเฮาเปลี่ยนซิมใหม่แล้วเด้อเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
คันสมมุติว่าคือเฮาสิตีในความฝันว่าเปลี่ยนซิมใหม่เลขสิมาตัวใหม่เด้
ค่ะ
แต่ว่าสิติดศูนย์มาอีกเลขนี่
ค่ะ
ย่านมันว่าถ้าซื้อเลขถ้าสามตัวมันสิเป็นมันสิเป็นศูนย์เก้าศูนย์นะ
ศูนย์เก้าศูนย์
เพราะว่าเมียเราก็ตายบัดนี้ผู้เฒ่าคือกันมันสิมาเก้าเก้าศูนย์ก็ได้
เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เนาะป่าเนาะ
อืม แม่นศูนย์เก้าศูนย์กับ
เก้าเก้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
อืมเพราะเพราะว่าศูนย์ศูนย์ก็ออกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เก้าเก้าศูนย์
แต่ว่า
แต่ว่ากับบ่แน่เนาะป่าเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเปลี่ยนซิมใหม่โทรศัพท์นี่บ่ศูนย์แปดกับศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์จังซี่ไปเนาะขึ้นด้วยศูนย์เนาะ
อืม อืม แม่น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 ส่ำนั่นล่ะเออ
ค่ะ
เขาเปลี่ยนซิมใหม่แล้วล่ะเด้อคือศูนย์น่ะมันก็สิเป็นศูนย์แปดศูนย์เก้า
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ซิมโทรศัพท์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้
แต่ว่าเมียเพิ่นคือความสิหวงแฮงนี่บ่
เออซึ่งในความฝันเฮาคือจังว่าเล่านั่นย่านเมียเราหวงนะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เราเลยว่าข่อยเปลี่ยนซิมใหม่แล้วล่ะเด้อ
ค่ะ
ว่าไปหาเตียงฮะ
ค่ะจังไดต่อคุณยาย
แต่ว่าอันฝันเห็นผู้เฒ่าก็สองคนแม่นบ่ล่ะผัวเมียเพิ่นถ้าเฮาว่าถ้าเลขสามโตวมันก็สิเป็นเก้าเก้าศูนย์
ค่ะ เก้าเก้าศูนย์เนาะ
ถ้าเฮาซื้อถ้าเฮาซื้อตัดกะ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ถ้าเลขสามโตวมันสิเป็นเก้าเก้าศูนย์นะ
ค่ะ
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 ถ้าเอามาอีกอันหนึงก็คือว่าซิมกับศูนย์แปด
ซิมโทรศัพท์เพิ่
ศูนย์แปด
ซิมโทรศัพท์
น ศูนย์แปดเนาะ
ถ้าว่าเลขเนี่ยสิเปลี่ยนหลักไหมเดียวนี่
ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเว้ากันกับหมู่เปลี่ยนอันเลขสิเปลี่ยนหลักใหม่ได้นี่แม่ใหญ่เขาว่า
ค่ะ
แต่ว่าฝันกับฝันเห็นแต่คนตายเนาะ
ฝันเห็นแต่คนตายทั้งสอง
ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าก็สิเก้าศูนย์เนาะ
เพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าทั้งสอง
ค่ะ ก็บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อบ่ค่ะคุณยาย
บ่บ่บ่อู้เราตายมานี่เป็นสิบกว่าปีบ่เคยฝันจักเทื่อ
กำลังเพิ่งฝันเห็นบ่
ลังฝันเห็นเราคืนว่านคืนก่อน
อ๋อ ค่ะ
แต่เก่าเพิ่นว่าผีกับคนบ่ได้ถามกันนี่เพิ่นได้ถามเนาะได้ถามกันผมเนาะ
ค่ะ
เฮาบ่ได้ถามเพิ่นเด้เพิ่
เพิ่นเว้า
เพิ่น
นย่าง
นำบ่
ย่าง
มานำก้นเฮาเพิ่นมาซิมใส่หูเฮาเองเพิ่น
โอ้ผีซิม
ผีซิมใส่หูว่า
อืม กระซิบ
เออ
ข้างหู
เฮาเปลี่ยนซิมใหม่แล้วเด้อเราก็บอกแต่เท่านี้
อืม ผีกระซิบข้างหูเนาะ
เฮาก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้ตอบอิหยังกับเราเฮาก็ได้ยินในหูเฮาเรามาซิมเฮาว่าอันข่อยเปลี่ยนซิมใหม่แล้วล่ะเด้อ
อ๋อ
เราว่าจังซี่
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็แนมไปก็เห็นเมียเพิ่นนั่งอยู่แค่บัดแม่ยายหมายน่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เฮาคิดว่าเลขนี่
หูหูอายุเพิ่นบ่
ห่วย อายุเพิ่นจักเท่าใดแล้วเฮาก็บ่ฮู้คันบ่โทรไปถามอีหีเหล็กพุ่น
ค่ะป้าคิดคิดว่าสิมีตัวใดซั่น
ป้าคิดว่าเราก็เฒ่าแฮงล่ะ
ค่ะ
เลขสิมาเก้ามาศูนย์เดียวนี่
มาเก่ามาศูนย์
แม่นป้านี่ คิดว่าเลขสิมาศูนย์นะ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์สิติดมาอีก
มันใจศูนย์เนาะ
เพราะว่ากับผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่านะมันจะติดศูนย์มานำเพราะว่าเมียเราก็เฒ่า
กับคนตายอีก ผัวกับเฒ่า
ผัวเราก็เฒ่า จังซี่นะ
ค่ะก็เป็นผีเนาะกับศูนย์คือเก่า
อืมก็เป็นผีบาด มันก็ศูนย์อีกคือเก่า
ค่ะ
อาจสิมาศูนย์เก้าศูนย์ก็เป็นได้
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
แต่ว่าก็บ่ได้ไปบ้านเพิ่นเนาะสวนกัน
ศูนย์เก้าศูนย์
บ่บ่ได้ไปย่างนำทางจังซี่นี่
นำทางเนาะ
นี่เฮาก็ย่างมานำทางสิแล้วก็ย่างมานำก้นเฮานุ่งผ้าสลงอ้วนคือเก่าเล่าในความฝันน่ะ
อื มค่ะ แต่ว่าเมียเพิ่นนั่น ก็นั่งอยู่ไกลๆบ่ค่ะ
เมียเพิ่นก็นั่งอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้เว้ากันดอกกับผัวเพิ่นแต่ว่าในความรู้สึกเฮานั้นแนมไปเห็นเมียเรา
อืม อืม แต่ว่าเมียเพิ่นก็บ่ได้ปากหยังเลยบ่
บ่บ่ได้ปากหยังกับเฮาเพิ่นก็นั่งอยู่กับหมู่เพิ่นต่างหาก
หาหาแนมเบิ่งซื่อๆ
เออเฮาก็แนมเบิ่งเพิ่นซื่อๆเฮาว่าโอ้
อืมค่ะ
แม่ยายหมวยกับพ่อใหญ่หมวยนี่ เอาเห็นผัวเพิ่นแล้วก็เห็นเมียในความฝันเฮาคิดว่าจังซี่
ค่ะ
ค่ะ ก็บ่แน่คนตายสองคนเนาะ
อืม
ค่ะ
หรือว่าสิเป็นสองเก้าศูนย์
จังว่า มันก็บ่แน่ได้อาจสิเป็นศูนย์ศูนย์มาอีกก็ได้มันบ่แน่ได้เนาะ
หรือสิเก้าสองก็เป็นไปได้ได้เพราะว่าผู้เฒ่าสองแล้วก็มี ผู้เฒ่าก็นำเก้าเนาะ
อืม
ก็สองคน
แม่นอยู่
หรือว่าสิเป็นเก้าสองจั่งซี้
ค่ะ
มันก็อาจสิเป็นไปได้เนาะ
ค่ะเก้าเก้าสองศูนย์นี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเฮาคิดว่ามั่นใจว่าศูนย์ต้องมาอีกแท้แน่นอน จักสิเป็นศูนย์หยังเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
เฮาก็เลยมาตีเอาซะว่าอัน เก้าศูนย์ศูนย์เก้าหรือเก้าเก้าศูนย์ไปจังซั่น
เก้าเก้าศูนย์เนาะ
อืม แม่นซื้อดักหน้าดักหลังนะ
ค่ะตัดเลนเนาะค่ะ
ตัดเล่นเฮาก็ว่าเฮาสิซื้ออยู่เด้
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าให้มักมักตัวใดเฮีย
ห่วยมัก เก้าศูนย์แหละล่ะ
มักเก้าศูนย์เฮีย
มักเก้าศูนย์อื
อืมมักเก้าศูนย์
มค่ะ
เฮามักเก้าศูนย์แต่มันเฮาซื้อเฮาสิซื้อเฮาว่าสิซื้ออยู่เด้นี่
ค่ะ
เฮาฝันบ่หึงเด้เฮาก็หูเมื่อขึ้นเห็นเอ้าจังจะไปฝันเห็นพ่อใหญ่ดาบเฮาว่า
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่บ่มีซ้ำนี่ล่ะหนู
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันเนาะค่ะที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะ ค่ะ คุณยายเค้กนี่เพิ่นฝันเห็นคนเสียชีวิตเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มากระซิบใส่ข้างหูว่า เปลี่ยนซิมใหม่เนาะค่ะ เปลี่ยนซิมโทรศัพท์ใหม่เพิ่นว่านะคะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นก็เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์แปดกะ คือซิมโทรศัพท์เพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะกับเก้าสองค่ะ เป็นผู้เฒ่าสองคนเนาะค่ะ เก้าสองค่ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำดำรวยๆแห้งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณยายเคค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังมาท่านกดติดตามเจคำกับขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งน้ำนี้เด้อค่ะ ค่ะ มีแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่หมองใดเจคำกับสามตัวเต็งก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ